สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนเนี่ยเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์นะคะ ทั้งอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะกับคำตายนะคะ ก่อนอื่นเลยทบทวนความรู้เดิมนะคะ การผันวรรณยุกต์คืออะไรคะเด็กๆอ่าการผันวรรณยุกต์นะคะก็คือเป็นการอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องนะคะ ตามเสียงวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งบางคำนะคะก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์นะคะ อย่างเช่นคำว่าขิงนะคะเด็กๆ รูปวรรณยุกต์มีไหมคะ คำว่าขิงนะคะ รูปวรรณยุกต์มีหรือว่าไม่มี อ่าไม่มีนะคะ แต่เสียงวรรณยุกต์นะคะก็คือเสียงจัตวานะคะ ต่อมานะคะคำว่าไม้นะคะคำว่าไม้รูปวรรณยุกต์คือรูปอะไร อ่ะ รูปโทนะคะที่เราเห็นเลยนะ รูปโท เสียงวรรณยุกต์คือเสียงตรีนั่นเองนะคะเด็กๆลองผันได้เลยนะคะ เพราะว่าครูได้สอนเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ไปแล้วนะ อ่ะทีนี้คำว่าช้างนะคะ รูปวรรณยุกต์คือรูปโทนะคะ เสียงวรรณยุกต์คือเสียงตรีนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ <coughs> มาดูนะคะ การผันวรรณยุกต์กับคำตายนะคะ เด็กๆ การผันวรรณยุกต์กับคำตายคำตายนะคะคือคำที่ประสมด้วยนะคะ สระเสียงสั้นในแม่กอกานะคะ ยกเว้น ยกเว้นนะ สระอำสระไอนะคะ สระเอานะคะ และคำที่มีตัวสะกดในแม่กก กดและกบนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูนะ อย่างเช่นนะคะคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นอย่างเช่นคำว่ามะรินะคะ คำว่ามะรินะคะ ก็จะใช้เป็นสระอะแล้วก็สระอินะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ก็จะจัดอยู่ในคำตายนั่นเองนะคะคำว่ากราบนะคะ ที่ตัวสะกดคือบอใบไม้นะคะ ก็จะจัดอยู่ในแม่กบนะคะ แล้วก็คำว่ามดคำว่านกนะคะอ่ะ ก็คือถ้าตัวสะกดเนี่ยลงท้ายด้วยบอใบไม้นะคะ แม่กบ แล้วก็ดอเด็กนะคะ แม่กดแล้วก็นอหนูเอ้ยไม่ใช่สิ กอไก่นะคะกอไก่ก็คือแม่กบนะคะ ก็จะจัดอยู่ในคำตายนะ ต่อมานะคะเด็กๆ การผันวรรณยุกต์กับคำตายนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะ คำว่าหีบ คำว่าหีบนะคะ สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ ก็จะจัดอยู่ในคำตายแต่ หอหีบนะคะ พยัญชนะต้นคืออักษรสูงนั่นเอง อักษรสูงนะคะก็จะจัดอยู่ในอ่าหอหีบนะคะ ก็จะจัดอยู่ในอักษรสูงนะคะ ดังนั้นคำว่าหีบนะคะ เป็นทั้งคำตายนะคะ แล้วก็อักษรสูงนะคะอ่าเรามาดูกันว่าจะผันได้กี่เสียง
หีบ หีบ ฮีบ หีบ หีบ ฮีบ
อ่าผันได้แค่สองเสียงนะคะ หีบ หีบ หีบ
หีบ หีบ ฮีบ
เห็นไหมคะ ผันได้แค่เสียงเอกกับเสียงโทเท่านั้นนะคะ แต่เสียงเอกเนี่ยนะคะ ออกเสียงว่าหีบก็หออีบอหีบเลยนะคะ ต่อมานะคะ อักษรกลางนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ จัดอยู่ในอักษรกลาง แต่ว่าตัวสะกดนะคะ ยังเป็นตัวสะกดของอ่าคำตายนะคะอ่ามาดูกันผันวรรณยุกต์กันนะคะ
ปาก ปาก ป้า ป๊า ป๋า
อ่า ปาก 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 ใช่ไหมคะ
ปาก ปาก ป้า ป๊า ป๋า ปาก
เด็กๆลองออกเสียงตามนะ
ปาก ป้า ป๊า
ปาก
ป๋า
ปาก ปาก
ปาก
ปากนะคะ
ปาก
ออกเสียงปากนะคะ ตัวจัตวา
ปาก ป้า ป๊า ป๋า ปาก
อ่ะ
ปาก
ออกเสียงยากหน่อยนะคำนี้
ป้า ป๊า ป๋า
เห็นไหมคะ สังเกตว่าเสียงสามัญเนี่ยไม่มีเลยนะคะ คำตายเสียงสามัญไม่มีเลยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูอักษรต่ำนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ อยู่ในอักษรต่ำนะคะ แต่ว่าตัวสะกดนะคะ ก็คือคำตาย
ทะ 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 ทะ
อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน
ทะ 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 ทะ
อ่า นะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เราลองมาดูนะคะ ว่า ขอบคุณนะคะ อักษรสูงนะคะ ที่นะคะ มีตัวสะกดนะคะ บอใบไม้ที่จัดเป็นคำตายเนี่ยนะคะ ก็จะผันได้แค่เสียงเอกกับเสียงโทเท่านั้นและถ้าเป็นอักษรกลางนะ อักษรกลางนะ ก็จะผันได้นะคะ ดูนะ อักษรกลางก็จะผันได้นะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา แต่ถ้าอักษรต่ำเนี่ยจะผันได้แค่สองเสียงคือเสียงโทกับเสียงตรีนั่นเองนะคะ เด็กๆจำตารางนี้ไว้นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คำว่าม้า อันนี้เราลองผันวรรณยุกต์สิคะ เป็นการทบทวน คำว่าม้าคือเสียงวรรณยุกต์ใดคะ อ่า เสียงอะไร มาหมาม่าม้าหมา อ่า เสียงตรีนั่นเองนะคะ ผึ้งเหรอคะ คำว่าผึ้ง เสียง โทนะคะ ต่อมาคำว่ากบ กบ กบนะคะ เสียง เอกนั่นเองนะคะ เด็กๆลองผันดูนะ อ่ะ ทีนี้มาดูใบงานบ้างไม่ยากนะคะ การผันวรรณยุกต์กับคำตายให้นักเรียนนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์จากคำกำหนดให้ต่อไปนี้เด็กๆต้องดูนะว่าเป็นอักษรสูง อักษรกลางหรืออักษรต่ำ ดูตารางที่ครูสอนเมื่อกี้เลยนะคะ อักษรสูงก็จะผันเสียงไหนได้บ้าง เด็กๆก็เขียนนะคะ เขียนคำนั้นลงไปพร้อมพร้อมเขียนวรรณยุกต์ด้วยนะคะ พร้อมเขียนรูปของวรรณยุกต์ด้วยนะ ไม่ยากนะคะ อย่างละสองคำก็จะมีคำว่าทกคำว่าผิดนะคะคำว่าดาบซึ่งเป็นคำตายทั้งหมดนะคะ แต่พยัญชนะต้นก็จะมีอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะ ถ้าจำไม่ได้ว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง ย้อนดูตรงนี้นะคะ เด็กๆ นี่ ย้อนดูตรงนี้เลย เด็กๆก็ใช้คำนี้นะคะ เช่นถ้าจัดอยู่ในอักษรสูง เราก็จะเขียนอยู่ในเสียงวรรณยุกต์เอกกับโทนะคะ แต่ว่ารูปวรรณยุกต์ก็เขียนตามนี้เลยนะ รูปวรรณยุกต์เอกนะคะก็ไม่มี แต่ว่ารูปวรรณยุกต์โทมีนะ แต่ถ้าเป็นอักษรกลางก็จะผันเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวาได้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามนี้เลยนะคะ รูปของวรรณยุกต์นะ แต่คำนะคะก็ใช้คำของใบงานนะคะ ไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ